ครับสวัสดีนานานักตกปลานะครับผมวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับนานาวิธีการปั้นตะกร้อนะครับตกน้ำไหลนะครับนะเป็นตะกร้อวิ่งนะครับนี่ชุดสายหน้าครับนะ อย่างนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ตามนี้เลยนะ ไม่ต้องบอกนะก็น่าจะรู้เนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับนะตามนี้เลยนะชิ่งหน้าครับนะไม่ตายตัวนะครับผมใช้ชิ่ง2ตัวนะครับเบ็ดตัวหนึ่งสั้นนะครับนี่ชิ่งประมาณนี้นะครับอีกเส้นหนึ่งก็ยาวประมาณนี้นะครับนะ ลองไปไล่กันดูนะครับนะดวงเบ็ดเบอร์5ครับนะครับผม มา เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับ เหยื่อนะครับผมขนมปัง ป่นนะครับหยาบๆนะครับผมนะ ผสมกับแยมโลนะครับ นะแต่แยมโลใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่แยมโลนิดเดียวนะครับแล้วก็หัวเชื้อนะครับเหยื่อไม่เกิน4โลนะครับนะใช้หัวเชื้อฝาเดียวพอนะครับ นะ ดูวิธีนะครับ เกี่ยวขนมปังนะครับนะ2ชิ้นนะครับ ขอสั้นกับขอยาวนะครับ น้ำไหลเนาะ ก็จะพับอย่างนี้นะครับพับ เดี๋ยวนี้จะไว้ขอยาวนะครับ ลักษณะนี้เลยปั๊บ นี้นะครับก็จะนิดนึงนะครับผม อันนี้ขอสั้นนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้นิดนึงนะครับนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะแต้มหัวเชื้อนะครับนะ เขย่าเขย่านะครับแล้วก็เอานี่แหละครับนะตรงฝาเนี่ยฮะ นิดนึงนะครับผม แค่นี้พอครับนะไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นะถ้าน้ำไม่ดำไม่เน่าไม่เสียนะครับนะไม่ต้องใส่เยอะครับแค่นี้พอนะครับ นะแตะนิดเดียวนะแค่นี้พอนะครับผม ทีนี้ก็ปั้นเลยนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับนะก็ตีไปเลย ตีไป ชั้นสองครับ ก็โปะ ครับ คล้ายๆกับตกปลาบ่อแล้วครับนะ คล้ายเลยนะอย่างนี้นะครับผม ทีนี้ก็เอาชิ่งยาวมาแปะ โจเดะ นี้นะครับ ผมจะแปะข้างๆนี้เลยนะนี่ แล้วก็โรยนิดนึงนะครับนี่โรยนิดนึงแล้วก็แปะไปนะครับ แบบนี้ ครับ พอครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับผมนะเดี๋ยวไม่แตก โอเคทีนี้ก็พร้อมก็ตีไปที่หมายเลยครับ นี่ครับหัวเชื้อลุงเจียวครับมีตัวเป็นโดนเหมือนเดิมครับนะ ไป